ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Auto Canter ช่องของคุณสำหรับการรีวิวรถยนต์ เทคโนโลยียานยนต์ และตอนนี้เรายังขยายขอบเขตไปถึงการวิเคราะห์เทคโนโลยีทางทหารและอากาศยานระดับสูงเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกแบบครบถ้วน และในวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับเครื่องบินรบล่องหนรุ่นล่าสุดที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง นั่นคือ Sukhoi ซู ห้าสิบเจ็ด อี รุ่นส่งออกประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซูคฮอย ซู ห้าสิบเจ็ด อี เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดจากรุ่น ซู ห้าสิบเจ็ด ดั้งเดิมของรัสเซียโดย E ย่อมาจาก Export หรือรุ่นส่งออกที่ออกแบบมาเพื่อจำหน่ายให้พันธมิตรต่างประเทศ รวมถึงประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำหน้าสำหรับการป้องกันประเทศ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดทางด้านสมรรถนะ ความสามารถในการล่องหนเทคโนโลยีระบบอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่มีความซับซ้อนยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ ซู ห้าสิบเจ็ด อี ยังคงความโฉบเฉี่ยวแบบ stealth ด้วยโครงสร้างทรงเหลี่ยมเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ ลำตัวทำจากวัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ปีกทรงสามเหลี่ยมแบบ swept-back และ pattern ลายพรางดิจิทัลที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ในหลายสภาพแวดล้อม เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์คู่พร้อมระบบ Thrust Vectoring ที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวแบบอิสระในอากาศ เพิ่มความคล่องตัวและประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ ด้านในห้องนักบินหรือ cockpit ของ ซู ห้าสิบเจ็ด อี เป็นแบบ Glass Cockpit ที่ล้ำสมัยมาพร้อมหน้าจอมัลติฟังก์ชันหลายจอ เอ็ม เอฟ ดี เอส ที่แสดงข้อมูลทางยุทธวิธีและการบินแบบเรียลไทม์ ระบบควบคุมแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ทำให้การควบคุมเครื่องบินสะดวกรวดเร็วโดยไม่ต้องละมือจากอุปกรณ์หลัก นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมต่อกับระบบ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายด้วยการเคลื่อนไหวของศีรษะ ทำให้การตอบโต้ในสถานการณ์สู้รบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านเทคโนโลยีและระบบอาวุธ ซู ห้าสิบเจ็ด อี สามารถบรรทุกอาวุธได้ทั้งภายในลำตัวและใต้ปีก ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธพิสัยไกลและระเบิดนำวิถีนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare เพื่อรบกวนเรดาร์ศัตรูหรือหลบเลี่ยงการตรวจจับอีกด้วย ระบบ เอ ไอ และการประมวลผลภายในเครื่องบินยังช่วยให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน อีกหนึ่งความโดดเด่นของ ซู ห้าสิบเจ็ด อี คือความสามารถในการทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนรบ ลอยาวิงแมน ซึ่งช่วยขยายขอบเขตการรบและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการทางอากาศได้อย่างมาก ความสามารถนี้สะท้อนถึงแนวโน้มของสงครามยุคใหม่ที่อาศัยการทำงานแบบบูรณาการระหว่างคนและ เอ ไอ ในด้านการบินและการป้องกันประเทศซูคอย ซู ห้าสิบเจ็ด อี ถือเป็นก้าวกระโดดของเทคโนโลยีรัสเซียที่เปิดให้พันธมิตรเข้าถึงเครื่องบินล่องหนระดับ ห้า Generation พร้อม source code เต็มรูปแบบซึ่งถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอุตสาหกรรมการค้าอาวุธโลก นั่นทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาพิจารณารัสเซียเป็นพันธมิตรด้านเทคโนโลยีมากกว่าสหรัฐอเมริกาในบางมิติ แม้ว่า ซู ห้าสิบเจ็ด อี จะยังไม่ถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลายในสนามรบ แต่จากข้อมูลด้านเทคนิคและการทดสอบที่เปิดเผยออกมา ชัดเจนว่านี่คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในโลกณปี สองพันยี่สิบห้า และยังเปิดโอกาสให้ประเทศคู่ค้าได้พัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันกับรัสเซียอย่างไม่เคยมีมาก่อน สำหรับใครที่สนใจเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์สมัยใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Auto Canter ของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตและรีวิวใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป